เมื่อเรามีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนแล้วเนี่ยครับเราก็ไปเปิดตะกร้า ก็เปิด TikTok ของเราขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วไปมุมขวาบนนะครับแล้วก็ไปตรงคำว่านะครับ TikTok Studio นะครับก็ไปตรงคำว่าการสร้างรายได้นะครับ การสร้างรายได้เนี่ยแล้วก็ดูตรงคำว่า TikTok Shop Creator นะครับอ่ะแล้วก็กดสมัครอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็พอเปิดตะกร้าเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะให้เลือกสินค้านะครับวิธีการเลือกสินค้าเนี่ยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นเนาะนะครับเวลาที่เราไปที่ตลาดสินค้าเนี่ยนะครับเวลาเราจะดูสินค้าที่เราจะหามารีวิวเนี่ยนะครับให้ดูสินค้าที่คะแนนสินค้านะครับมากกว่า สี่จุดห้า ยิ่งมากยิ่งดีนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับอันนี้ก็ สี่จุดเจ็ดทับห้าอ่ะอันนี้เลือกเพราะว่าภาพรวมเนี่ยนะครับมันจะมีผลต่อคะแนนคุณภาพช่องนะครับอย่างผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยคะแนนคุณภาพการโปรโมท สามจุดศูนย์ วิธีแก้คือลบสินค้าที่คะแนนไม่ดีออกแล้วก็เพิ่มสินค้าที่คะแนนดีๆเข้ามาใหม่ตรงนี้เนี่ยมันมีผลต่อสินค้าที่เราเอามารีวิวครับเพราะว่าถ้าร้านค้าไหนคะแนนรีวิวไม่ดีเนี่ยแสดงว่าสินค้านั้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเรารีวิวไปนะครับลูกค้าได้รับเนี่ยลูกค้าก็ไม่ happy นะครับเขาก็อาจจะมาด่าที่ช่องเราด้วยนะครับแล้วเริ่มต้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็อาจจะยังไม่มีทุนในการที่จะหาสินค้ามารีวิวด้วยการซื้อนะครับดังนั้นเนี่ยเริ่มแรกนะครับให้เอาของที่มีอยู่ในบ้านนะครับวิธีการนะครับไปที่หน้าแรกของ TikTok นะครับแล้วกดแท็บคำว่าร้านค้านะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับกดตรงรูปกล้องนะครับหาของในบ้านมานะครับยกอย่างเช่นนะครับผมมีเครื่องดูดฝุ่นอันนี้นะครับผมก็จะถ่ายรูปแบบนี้เสร็จแล้วผมก็ดูครับว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยมันมีอยู่ใน TikTok Shop หรือเปล่านะครับคือเริ่มต้นเนี่ยยังไม่ต้องใช้เงินให้มากนะครับใช้ของที่มีอยู่ก่อนมารีวิวนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้เราดูนะครับอ่ะดูสินค้าเนี่ย top choice นะครับต้องดูด้วยนะครับว่ามันอันเดียวกันหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่ตรงกันเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับเพราะว่าสินค้าที่รีวิวกับตะกร้าไม่ตรงกันเนี่ยโดนละเมิดนะครับสมมติดูอันนี้นะครับโอเคที่เราจะดูก็คือตรงด้านล่างสุดนะครับจะมีลูกศรชี้ขึ้นเนาะเราดูครับว่ามีสต็อกเท่าไหร่สต็อกต้องเยอะนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยสต็อกน้อยเนี่ยเดี๋ยวจะโปรโมทไม่คุ้มนะครับค่าคอมเท่าไหร่นะครับมีคนรีวิวหรือยังนะครับไหนลองอ่านรีวิวดูซินะครับเป็นยังไงบ้างนะครับมีโปรโมชั่นอะไรบ้างโน่นนี่นั่นนะครับโอเคดูภาพรวมแล้วใช้ได้เราก็ค่อยกดเพิ่มใน showcase นะครับซึ่งมันก็จะมาโผล่ที่หน้า showcase ของเรานะครับนี่นะครับ showcase ก็คือตะกร้าเนี่ยครับตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า showcase นะครับพอมาโผล่ในตะกร้าปุ๊บเวลาเราถ่ายทำคลิปนะครับเราก็ติดตะกร้านะครับติดตะกร้าด้วยกันนะครับกดเพิ่มลิงก์นะครับแล้วก็เลือกสินค้าแล้วก็เอาสินค้าที่อยู่ใน showcase เนี่ยมาลงแล้วก็เพลงที่เราใช้นี่นะครับถ้าบางทีเนี่ยมันไม่ขึ้นตะกร้าสีเหลืองให้เรามันเป็นเทาๆนะครับให้ไปกดเนี่ยตรงเสียงเนี่ยนะครับให้เราไปเลือกกดแว่นขยายนะครับแล้วก็ลองดูเพลงที่เป็นเชิงพาณิชย์นะครับเพลงที่เป็นเพลงเชิงพาณิชย์เนี่ยก็คือเป็นเพลงที่เราจะสามารถนะครับเอามาใช้ในการทำคลิปได้นะครับถ้าเป็นเพลงลิขสิทธิ์เนี่ยมันจะไม่สามารถเอามาใช้เป็นการติดตะกร้าในหน้าได้นะครับเสร็จแล้วเวลาที่เราจะซื้อของมาใช้ในบ้านเนี่ยปกติเราจะซื้อที่แอปอื่นถูกไหมครับแต่ว่านะครับก็ให้เราซื้อสินค้าที่อยู่ในตัว TikTok นะครับก็คือเรามาที่ร้านค้าเนี่ยนะครับเนี่ยเราก็กดซื้อกดซื้อในนี้ได้เลยนะครับกดคูปองกดซื้ออะไรในนี้ แล้วก่อนกดซื้อเนี่ยก็เหมือนกันนะครับว่าเราก็ดูว่าเขารับนายหน้าหรือเปล่าถ้าเขารับนายหน้าอย่างเงี้ยโอเคเราก็กดซื้อจากร้านนี้เลยนะครับปกติต้องซื้ออยู่แล้วนะครับน้ำยาเครื่องซักผ้าอะไรต่างๆนะของใช้ในบ้านเนาะเราก็เปลี่ยนมาซื้อที่นี่แทนเสร็จแล้วเราก็รีวิวด้วยแล้วก็ดูตาม step ที่ผมบอกทั้งหมดซึ่งเราใช้ของที่ซื้อมาจริงๆนะครับและเราก็ได้รับค่านายหน้าด้วยนะครับมันก็จะ win-win ทั้งคนซื้อทั้งคนขายนะครับแล้วก็พวกกล่องพวกอะไรเนี่ยซื้อมาแล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับเพราะว่าถ้าเราจะเอามาเป็น prop ในการที่เราจะมาทำไลฟ์ก็ได้เอามาตั้งข้างหน้าอย่างเงี้ยครับแล้วก็รีวิวนะครับเราจะได้มีของโชว์นะฮะ